สำหรับนะครับคนที่อยากจะเลี้ยงไก่งวงนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจว่าไก่งวงมีนิสัยยังไงนะครับ นิสัยของไก่งวงเป็นนิสัยค่อนข้างที่จะร่าเริงนะครับ เขาจะไม่ชอบอยู่ตัวเดียวนะครับ เขาจะอยู่กันเป็นหลายๆตัวนะครับ ถ้ามีเพื่อนหรือว่ามีในกลุ่มเดียวกันหายไป เขาก็จะส่งเสียงร้องนะครับ เรียกร้องร้องเรียกหากันนะครับ คนที่เลี้ยงไก่งวงต้องเข้าใจธรรมชาติของเขานะครับ ว่าเขาเป็นสัตว์ที่ชอบกินหญ้าชอบบินนะครับ ชอบบินข้ามไปหาที่กินสูงๆนะครับ ลักษณะไก่งวงตัวผู้ตัวเมียนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ถ้าเป็นไก่งวงตัวเมียหงอนข้างหน้าเขาจะไม่มีนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเมียนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวผู้กันครับสำหรับตัวผู้นะครับ ตัวผู้จะมีหงอนตรงจมูกสูงนะครับ แล้วก็จะมีแผงที่คอนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นแผงตัวใหญ่นะครับ เขาจะชอบมากนะครับ ถ้าเขาได้กินหญ้านะครับ กินหญ้าหรือว่าวัชพืชหรือว่าใบไม้อ่อนนะครับ อาหารที่เขาชอบก็จะเป็นแบบนี้ เสียงร้องแบบนี้เราจะรู้ได้เลยว่าเขากำลังมีความสุขนะครับ เขาจะชอบออกมากินหญ้าหรือว่ามากินเศษอาหารนะครับ จะพามาดูใกล้ๆครับ ถ้าเป็นตัวผู้นะครับหงอนจะใหญ่นะครับ ไม่เหมือนตัวเมียนะครับ การอยู่เป็นกลุ่มของไก่งวงนะครับ เขาจะไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับ เราต้องมีพื้นที่ให้เขาได้เดินออกกำลังกายนะครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงไก่งวง อาหารที่เราให้เขานะครับ ก็จะมีเศษข้าวนะครับ แต่หลักๆเลยเขาก็จะชอบกินพวกเศษอาหารเศษข้าวนะครับ ถ้าเรามีหัวอาหารเขาก็ยิ่งจะชอบใหญ่ไปนะครับ ไก่งวงมีขนาดโตนะครับ ตัวโตใหญ่นะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ 5 กิโลขึ้นไปนะครับ แล้วแต่สายพันธุ์ของแต่ละสายพันธุ์ของไก่งวงนะครับ ตรงไหนที่มีหญ้าขึ้นนะครับ เขาก็จะมากินหญ้านะครับ เป็นไก่ที่ชอบกินหญ้ามากนะครับ ถ้าหากนะครับตัวเมียตัวไหนที่จะเริ่มวางไข่นะครับ เราต้องสังเกตให้ดีๆนะว่าเวลาเขาวางไข่เนี่ย เขาจะชอบไปแอบวางไข่นะครับ ตามไม้นะครับที่รกทึบหน่อยนะครับ เพราะว่าศัตรูสำคัญเลยก็คือน้องหมานะครับ น้องหมาจะชอบกินไก่งวงนะครับ ชอบกัด เพราะว่าเวลาที่เขาวางไข่นะครับ เขาก็จะนิ่งนะครับ อันตรายมากนะครับ เราต้อง เลี้ยงนะครับ ด้วยความเอาใจใส่นิดนึงนะครับสำหรับถ้า เพื่อนๆหรือใครที่มีไก่งวงอยู่แล้วนะครับ ช่วงที่เขาวางไข่เป็นช่วงที่ต้อง ติดตามนะครับ สนใจนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเขาไปไข่ที่ไหนนะครับ ในแต่ละชุดนะครับของไก่งวงก็จะมีตัวที่เป็นหัวหน้านะครับ หรือว่า ผู้นำฝูงเองนะครับ อย่างชุดที่ของผมเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับ ตัวสีขาวตัวนี้จะดื้อที่สุดนะครับ จะเป็นตัวเปิดนะครับ พาเพื่อนๆไปหากินนะครับ ไปทั่วทุกทิศนะครับ อันนี้เป็น นิสัยของไก่งวงนะครับ เขาจะไม่ชอบอยู่กับที่นะครับ ถ้า เขากินอิ่มแล้วเขาก็จะกลับมาบ้านเองนะครับ นี่นะครับคือข้อน่ารักนะครับ ของไก่งวงนะครับ การเลี้ยงไก่งวงนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไปด้วยครับ ก็จะมีทั้งไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านแล้วก็เป็ดนะครับ ก็จะอยู่กันเป็นฝูงนะครับ รวมกันนะครับ ถ้าหลักๆเลยก็จะมีทั้งไก่บ้านและก็ ไก่งวงนะครับ เขาจะ มีเพื่อนนะครับ จะอยู่รวมกันหลายๆกลุ่มนะครับ ผลไม้ที่ชอบมากก็จะเป็นมะม่วงสุกนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้ามะม่วงนะครับ เขาจะปวดปานมากเลยครับ ถ้าเป็นมะม่วงสุกนะครับ การอนุบาลไก่งวงช่วงเล็กนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าควรทำคอกอนุบาลแบบไหนนะครับ สำหรับคอกไก่งวงนะครับ ที่เป็น คอกอนุบาลชุดเล็กนะครับ ข้อควรระวังเลยก็คือเรื่องของยุงนะครับ ถ้ามียุงกัดนะครับ เขาก็จะเป็นโรคฝีดาษนะครับ การทำคอกหรือว่าการอนุบาลก็ควรจะป้องกันเรื่องของยุงนะครับ สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของยุงครับ อันนี้ก็คือให้อาหารนะครับ ให้อาหารปกติทั่วไป แต่ว่า ช่วงนี้ก็จะอยู่ในมุ้งนะครับ มุ้งป้องกันยุงไปก่อนครับ สำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดที่เพิ่งจะคลอดใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในตู้ฟักกันครับว่า คลอดใหม่แล้วจะเป็นยังไงครับ ครับมาแล้วนะครับ อันนี้คือตัวเล็กๆนะครับ ที่เพิ่งจะฟักออกมาใหม่นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่แตกออกจากไข่ใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะไปอนุบาลอีกทีนึงนะครับ ไก่งวงตัวเล็กๆ นะครับ แตกออกใหม่น่ารักมากนะครับ ลูกไก่งวงนะครับผม สำหรับชุดเล็กๆ นะครับ ที่เอาออกจากตู้ใหม่นะครับ ควรจะมีคอกที่เป็นอนุบาลนะครับ อนุบาลไว้ให้เขานะครับ ต้องเปิดไฟไว้ให้ด้วยเด้อ ถ้างั้นเขาจะไม่ได้รับความอุ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะอาจจะแนะนำไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงไก่งวงนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ลองดูได้นะครับ ไก่งวงนะครับ ไก่งวงนะครับ เป็นสัตว์ที่น่ารักอีกชนิดหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้าเขาโตมาแล้วนะครับ ถึงช่วงที่เขาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะครับ เขาจะโชว์การโชว์ขนนะครับ เป็นที่สวยงามนะครับ สำหรับคนที่ชอบดูนะครับ เลี้ยงเชิงอนุรักษ์สวยงามนะครับ เนื้อก็อร่อยนะครับ สำหรับคนที่ชอบรับประทานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำข้อดีข้อเสียนะครับ หรือว่าข้อควรจะรู้เกี่ยวกับคนที่จะเลี้ยงไก่งวงนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ